วันนี้จะไปซื้อหวย วันนี้จะไปซื้อหวยเอาหมอกปลาแดกมาแลกสร้าง วันนี้เอาสัก50,000วันนี้จะเอาสัก50,000ซื้อหวยกับหลวงพ่อ
เห็นว่า
ไปซื้อหวยกับหลวงพ่อ ไปซื้อ669แล้วก็595ล่าง มันจะออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าชอบ753โอ้735ชอบ735แต่ว่าจะไปซื้อไว้เฉยๆ669แล้วก็95ไม่ค่อยชอบเราเรียก669กับ95ชอบเป็น75 735ออกแน่นอน735เอาไปแล้ว100 50,000พอได้เงินจะมาโซ จะเอามาโซให้ดูลงยูทูบเลย เอาเงินมาสะ ให้